สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวหนองคายพาเลาะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถหยอดหญ้าเนาะ เป็นรถ ที่มีความแรงเนาะนี่6,800นี่6,800ของจอห์นเดียร์ครับนี่คันบักใหญ่ใหญ่เลยล้อหน้า ครับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ ล้อหน้าเป็น ข้างบนรถ ติดแอร์พร้อมเรียบร้อยบ่มีฮ้อนเป็นรถหยอดหญ้าครับนี่ หยอด หญ้าหยอด หญ้าทุกชนิดนะครับนี่หยอดเมล็ดพันธุ์หญ้า ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังเนาะด้านหลังที่จะมีโอ้ นี่ครับจะหยอดได้ทีละ10แถว หยอดได้ทีละ10แถว นี่ครับ คันนี้ก็จอห์นเดียร์คือกันครับนี่53 5,300เนาะ นี่ของจอห์นเดียร์เป็นอันนี้ก็รถย้ายหญ้าเนาะ รถย้ายหญ้าสำหรับอยู่ในฟาร์มงัว จะมีไฮดรอลิกปิดเปิดหญ้า หญ้าที่ปั้นอยู่ในถังก็จะเข้ามาตามนี่เข้ารถนี่ครับ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว4 ตัน5 ตันก็ เปิดสายพานก็สิหมุนไหลหญ้าลื่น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 ลงใส่รถเต็มรถแล้วก็ไปย้ายให้งัว นี่ครับ ภายในห้องผู้โดยสาร นี่ครับใส่หญ้าเต็มรถแล้วเนี่ย ไหลมานำสายพานเต็มรถแล้วพร้อมจะไปย้ายแล้วครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นถังผสม หญ้า อยู่ในโกดังนะครับ โอ้หญ้า ใส่เต็ม ถาดตรงนี้แล้วก็จะยกขึ้นไปเทดำใส่ ในถังผสมหญ้านะครับนี่ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาตามสายพาน ปั่นขึ้นมาใส่รถ เห็นบ่พี่น้อง แน่นอน เต็มพอดีเลยเต็มรถละ ต้นไม้ก็ปลูกไว้ เพื่อระบายความร้อนเนาะ ช่วงนี้มันร้อนร้อนแห้งช่วงเดือน8อยู่นี่ มันจะร้อนแห้ง ตัวนี้ก็จะเป็นงัวรอคลอด อีกฝั่งทางนี้ก็จะเป็นงัวสาวหรือว่างัวน้อยที่ได้อายุได้ 6 เดือนก็ไล่มาร่วมมากินหญ้าอยู่นี่ครับนี่ กินหญ้า หญ้าที่ผสมใส่รถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาย้ายนี่แหละครับนี่ เปิดออกสองข้างสองฝั่ง เพื่อว่าจะได้งัวมากิน บ่ได้ไล่ไปเลี้ยงไกลหรอกครับ อยู่แต่นำคอกนี่แหละ หากินนำคอกนี่แหละ สบาย กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินเนาะ สำบายดีเด้งัว นี่แหละ เปิดพัดลมให้พร้อม เย็นๆ สบายๆ นี่ก็เป็นคอกงัว อนุบาลงัวเนาะ งัวน้อยเกิดใหม่ แรกเกิดก็มาเอามาไว้นี่ เอามาไว้นี่ เลี้ยงไปจนได้ 6 เดือนก็จะไล่ไปคอกใหญ่ แล้วก็นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับให้นมงัวเล็กเนาะ เวลาเกลี่ยนม ให้นมก็เข้าในช่อง แล้วก็ล็อกข้างหลังไว้ บ่ให้มันดิ้น บ่ให้ไปทางใด กินแต่นมอยู่นี่แหละ เกลี่ยนม สำหรับคลิปนี้ก็สาวหนองคายพาเลาะก็สิฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุข อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ กันสุคน ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนา มีหยังสิ่งใดดีๆ สาวหนองคายก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แต่ละคลิปแต่ละอย่างบ่คือกันเนาะ เฮาเก็บผักเก็บมีขึ้นโคกขึ้นป่าขึ้นเขา เฮาก็ได้ถ่ายทำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน สวัสดีครับ